สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา คืนระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ยิงขีปนาวุธเข้าใส่พื้นที่ตอนกลางของอิสราเอล หน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอล กองทัพอากาศของอิสราเอลได้ทำการสกัดกั้น ตามการรายงานได้ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสามนาที วัตถุทางอากาศขีปนาวุธจากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ จำนวนสี่ลูกถูกปล่อยออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนเข้าไปยังตอนกลางของอิสราเอล และจากนั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล ระบบเรดาร์สามารถตรวจจับไว้ได้ เครื่องบินรบของอิสราเอลขึ้นบินและทำการยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวนสองลูก อีกสองลูกร่วงหล่นใส่พื้นที่เปิดโล่ง ชิ้นส่วนของขีปนาวุธได้ร่วงหล่นใส่ตามพื้นที่ต่างๆ ทางการอิสราเอลได้ออกมาแจ้งเตือนว่า อย่าให้ประชาชนเข้าใกล้หรือว่าสัมผัส ชิ้นส่วนของขีปนาวุธที่ร่วงหล่นลงมา เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกคลิปภาพในระหว่างที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าทำการสกัดกั้นวัตถุทางอากาศที่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ใช้ในการยิงโจมตีเข้าใส่ตอนกลางของอิสราเอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์ ได้ใช้ขีปนาวุธโดรนและมิสไซล์โจมตีเข้าใส่อิสราเอลเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลูก กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลจะดำเนินการปกป้องอิสราเอลต่อไป และจะดำเนินการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ต่อไป จากการที่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ใช้ขีปนาวุธมิสไซล์และโดรน ในแต่ละวันในการโจมตีอิสราเอลจำนวนมากนั้นเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นได้ว่า กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ยังคงมีคลังอาวุธยังคงมีโดรนขีปนาวุธชนิดต่างๆที่ใช้ในการโจมตีอิสราเอลแม้ว่าอิสราเอลจะดำเนินการกวาดล้างฐานที่มั่นฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์อย่างต่อเนื่องในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและโจมตีเข้าใส่พื้นที่ตอนกลางของเลบานอนในกรุงเบรุตซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์แต่ว่าในแต่ละวันตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ยังคงเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิสราเอล ตามการรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่า ฝ่ายกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะดำเนินการโจมตีอิสราเอลบ่อยขึ้นและหนักขึ้นและจะเป็นการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ตอนกลางของอิสราเอล กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลยังคงค้นหาฐานที่มั่นฐานผลิตอาวุธคลังอาวุธของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ต่อไปเพื่อที่จะดำเนินการโจมตีและทำลายเป็นหนึ่งในการลดขีดความสามารถของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ และทำลายพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ที่ใช้ในการโจมตีเข้าไปยังดินแดนอิสราเอล